บทที่สามสิบแปด ท่านกลับมาพอดี นี่ถ้าช้าไปอีกนิดเดียว นายแก่นเป็นกลับแน่ เขามารอท่านตั้งแต่ตอนกลางวัน แก่น นายแก่นไหนกันนายซ้อน คุณใหญ่ถามด้วยความสงสัย เมื่อซ้อน คนเก่าแก่รายงานทันทีที่กลับมาถึงบ้าน นายแก่นไม้จันทร์ ชาวเมืองสิงห์ครับ ที่เคยมาส่งข่าวเรื่องแม่สายนะครับ กำลังรอพบท่านอยู่ทีเดียว นายแก่น อ๋อ จำได้แล้วล่ะ เขาเคยมาส่งข่าวฉันเรื่องแม่สาย ครั้งหนึ่ง เขาอยู่ที่ไหนและซ้อน อยู่ที่ห้องผมครับท่าน ดีแล้ว พาไปพบฉันที่ห้องโถงหน่อยนะ ครับ ซ้อนรับคำแล้วรีบออกไป คุณใหญ่รับกายเข้าไปห้องส่วนตัวของท่าน ครู่หนึ่งจึงรีบกระวีกระวาดไปที่ห้องโถง ที่นั่น แก่นไม้จันทร์ ชายกลางคนชาวเมืองสิงห์คอยอยู่ก่อนแล้ว พอเห็นคุณใหญ่ก้าวเข้ามา แก่นก็รีบยกมือไหว้ สวัสดีครับท่าน กระผมรอพบท่านตั้งแต่ตอนกลางวัน เอาเรือมาถ่ายรำที่โรงสีปากคลองครับ ผมเลยแวะ มีเรื่องอะไรหรือในแก่น เรื่องแม่สายครับ แม่สาย ในแก่นพบแกเหรอ คุณใหญ่ถามอย่างร้อนรน ครับผม และพวกผมอีกหลายๆคนก็พบแก อยู่ๆแม่สายก็ล่องเรือมาโผล่ที่เมืองสิงห์ครับท่าน เล่ารายละเอียดให้ฉันฟังหน่อยได้ไหม นายแก่น ได้ครับ อยู่ๆเรือกระแชงของแกก็โผล่มาในตอนเช้าของวันหนึ่ง แกไม่ได้พ่วงเรือมาโผล่หรอกครับท่าน แกปล่อยให้เรือลอยตามน้ำมา แล้วก็นั่งถือพังงาอยู่ท้ายเรือ แกปล่อยให้เรือลอยไปตามสบายครับท่าน เรือแพต้องเป็นฝ่ายหลีกเรือแก ถ้าไม่หลีก เรือกระแชงก็ลอยลำพุ่งตามน้ำ ขึ้นจะเสยเอาตลิ่ง พวกผมหลายคัน หลายคน ลงเรือเล็กพายตามแกไป ทักแก แกก็ไม่พูดด้วยครับท่าน แกนั่งถือพังงาเฉยๆ นานๆ แกก็จะลุกขึ้นร้องตะโกนเรียกชื่อลูกของแกสักครั้งหนึ่ง แกลองเรียกแต่ตะวันแหละครับ น้ำจะพาเรือแกไปทางไหน แกก็จะนั่งไปถือพังงาไปทางนั้น พอน้ำลง แกก็ปล่อยเรือไปตามน้ำมา ท่านครับ แม่สายแกเสียสติไปเสียแล้วครับท่าน แกจำอะไรไม่ได้เลย ประเดี๋ยวนั่งหัวเราะ ประเดี๋ยวนั่งร้องไห้ เสียงกู่ร้องเรียกลูกของแกนั้น น่าสงสารเหลือเกินครับ ลองเรียกแต่ตะวันเอ้ย ตะวันเอ้ย โธ่ และเดี๋ยวนี้แม่สายยังอยู่ที่เมืองสิงห์หรือเปล่า นายแก่น คุณใหญ่ร้องอย่างอนาถใจ ไม่ได้อยู่ที่นั่นแล้วครับ ถูกตำรวจจับแล้วหรือในแก่น ตำรวจไปถึงที่เรือของแกจม หลังจากที่แกหายไปเสียแล้วครับ เรือของแม่สายจม ทำไมถึงจมละจ๊ะ พวกเราสันนิษฐานกันว่าแกคงจะนั่งหลับคาพังงา ในวันนั้นน้ำเชี่ยวมากครับ เรือของแกขวางลำ ปะทะเข้ากับเสาคอนกรีต กระแชงของแม่สายเก่าแก่มากแล้วครับ ข้างเรือแตก น้ำเข้า จม เกยตื้นอยู่ตรงนั้นเอง ตายละ แล้วแม่สายละจ๊ะ พวกเราไปที่เรือไม่พบแกครับ แกคงจะลอยตามน้ำไป จะเป็นจะตายอย่างไรก็ไม่ทราบครับท่าน โธ่ แม่สาย วันเวลาผ่านพ้นไป กำหนดเดินทางไปต่างประเทศของศักดิ์ระพีใกล้เข้ามา ตลอดเวลาเหล่านั้นไม่ได้ก่อให้เกิดความสบายใจแก่ตะวันเลย จนกระทั่งการสอบไล่ปลายปีของตะวันและเอี้ยงผ่านพ้นไปแล้ว สวัสดีค่ะอเล็ก สวัสดีจ้ะ สวัสดีครับผม จ้าจ้าสวัสดีลูกยอ เอ๊ะ อเล็กเรียกยอแสงว่าอะไรนะคะ เรียกว่าลูกยอ ก็เรียกตามนายแม่ไงล่ะ ยอแสงนี่ไม่รู้มีอะไรดีสินะ ทำให้คุณพี่รัก เสาร์อาทิตย์เป็นไม่ขาด นี่ประเดี๋ยวก็คงมาหรอก เออ จะมารายงานตัวใช่ไหมล่ะ ครับผม ผมทราบผมการสอบไล่แล้วล่ะครับ ได้หรือตกละเอี้ยง ได้ครับ ผมสอบได้ที่สิบ เอี้ยงตอบอย่างภาคภูมิใจ นึกแล้วไม่ผิด เดือนก่อนได้ที่สิบ เดือนที่แล้วก็ได้ที่สิบ สอบไล่ก็ได้ที่สิบ ดูรักตำแหน่งนี้เหลือเกินนะ ผมต้องยึดตำแหน่งเดิมไว้ให้ได้ครับ ไม่ก้าวหน้าถอยหลัง ครูบอกว่าผมเก่งครับ แล้วยอแสงล่ะ เห็นจะไม่ต้องบอกแล้วกระมัง ศักดิ์ระพีหันไปทางตะวัน ถามยิ้มยิ้ม ยอแสงได้เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ อเล็ก เก่งมาก เอาที่หนึ่งไปกินอีกแล้ว อีกสองวันจะหารางวัลให้ทั้งสองคน อเล็กคะ ว่าไง ยอแสงได้ข่าวว่า อเล็กกำลังเตรียมตัวจะเดินทางเหรอคะ จ้ะ อาทิตย์หน้าเป็นวันเดินทางของฉัน อเล็กจะไปกี่ปีแน่คะ ตะวันถามเสียงสั่นๆ หกปี แต่ยังไม่แน่ อาจจะถึงเจ็ดหรือแปดปีก็ได้ แล้วถ้าอเล็กกลับมา ยอแสงจะได้ปริญญาอะไรไว้อวดฉันบ้างก็ได้ เออ ยังไม่ได้คุยกันเลย นี่ยอแสง ถ้าจบหกแล้วจะเรียนอะไร เออ ยอแสงอยู่ที่โรงเรียน รักครูมาก ครูก็รักยอแสงค่ะ อ๋อ นี่หมายความว่าเธอจะเลือกอาชีพครูหรือ ศักรพีถามอย่างรู้ทัน ค่ะ ยอแสงรักครูซะแล้ว อยากจะเป็นอย่างอาจารย์ใหญ่ที่เด็กทั้งรักทั้งกลัวค่ะ ดีมาก ฉันหวังว่าฉันกลับจากเมืองนอกเมื่อไหร่ คงจะได้พบกับยอแสงเป็นอาจารย์ใหญ่ที่เด็กทั้งรักทั้งกลัวนะ ตะวันยิ้มอย่างเอียงอาย สบตากับศักรพีแล้ว หลบลงมองพื้น เป็นครั้งแรกที่ตะวันรู้สึกร้อนผะเผาที่ใบหน้า นับแต่ได้รู้จักและได้รับความกรุณาจากศักรพีเป็นต้นมา ขณะนั้นเอี้ยงหันไปมองทางประตูห้องโถง แล้วก็ร้องขึ้น นั่นแน่ แม่นาย เอ้ย นายแม่มาแล้ว เล็ก มาถึงคุณใหญ่ก็ลองเรียกน้องชายคนเดียวของท่าน ผมนึกแล้วว่าประเดี๋ยวคุณพี่ต้องมาแน่ๆ มาจริงๆ ยอแสงสอบได้ที่หนึ่ง นายนพดลสอบได้ที่สิบครับคุณพี่ ดีใจด้วยจ้า กราบนายแม่ค่ะ ตะวันหรือยอแสงก้มลงกราบที่ตัก สวัสดีครับนายแม่ จะทานน้ำเย็นหรืออะไรไหมครับ ผมจะไปหาให้ เอียงรีบสาธุบ้าง ไม่ต้อง ฉันเรียบร้อยมาแล้วจ้ะ ถ้างั้นยอแสงจะไปอาบน้ำค่ะ กลับจากโรงเรียนยังไม่ได้อาบน้ำเลย ก็เชิญสิจ๊ะ ตะวันค้อมตัวผ่านหน้าคุณใหญ่ไปด้วยความเคารพ เอี้ยงทำท่ากระโดกกระเดกตามออกไปบ้าง คุณใหญ่และศักรพีมองแล้วหันมายิ้มให้กัน เด็กทั้งสองลับตาไปแล้ว คุณใหญ่หันไปมองรอบๆกาย เดินไปที่หน้าต่างห้อง มองออกไปข้างนอกตัวตึก ซึ่งเป็นสนามหญ้าที่มีดอกไม้ตกแต่งไว้อย่างสวยงาม ว่าไงเล็ก ตกลงใจหรือยัง จากหน้าต่างที่คุณใหญ่หมุนตัวมาถาม ถ้าเป็นความประสงค์ของคุณพี่ ผมก็ไม่ขัด มันต้องเป็นความสมัครใจของเธอด้วยสิ ไม่ใช่ของฉันคนเดียว ผมก็เสียดายมันเหมือนกันครับ อุตส่าห์ตั้งชื่อบ้านหลังนี้ว่าคฤหาสน์ในฝันแล้วเชียวนา ถ้าขายไป ผมก็เสียดายมันเหมือนกัน เอาครับ ไม่ขายก็ไม่ขาย พี่น่ะ คิดว่าถ้าเล็กกลับมา แล้วก็แต่งงานแต่งการเมื่อไหร่ คฤหาสน์ในฝันอะไรของแกนี่น่ะ มันจะเป็นเรือนหอ ผมจะพาแหม่มมาครับคุณพี่ ลองดูสิ ฉันจะจุดไฟเผาบ้านให้ดู เออ นี่เล็ก เงินสดของพี่ในธนาคารก็พอมี แกต้องการเมื่อไหร่ก็บอกนะ แต่ฉันขอเตือนแกหน่อย มีมากก็ใช้มาก จะขนไปทำไมกัน เออ แล้วนี่จะเดินทางเมื่อไหร่ วันอาทิตย์หน้าครับ สองโมงเช้าเครื่องบินออก อืม เร็วเหลือเกิน คุณใหญ่พึมพำและเดินกลับไปกลับมา ตลอดอาทิตย์นั้นทั้งอาทิตย์เป็นเวลาการตระเตรียมของศักรพีที่จะเดินทางไปเมืองนอก ตลอดเวลาเหล่านั้น ตะวันรู้สึกว่าตนกำลังจะหงอยเหงา เปล่าเปลี่ยวลงไปอีก เหมือนสมัยที่ต้องจากแม่ ศักรพีเป็นคนเดียวที่ยอแสงหรือตะวันรู้สึกว่าคือร่มโพร่มไทรของตน ความรักความเคารพที่มีอยู่ต่อศักรพีทำให้ตะวันนอนไม่หลับไปหลายคืน คืนสุดท้ายก่อนที่จะถึงวันเดินทาง ตะวันคลุกอยู่แต่ในห้อง มีผู้คนจากเรือนแพมาที่บ้านกันมาก เพราะเป็นวันสุดท้ายที่ศักรพีจะได้ค้างคืนบนผืนแผ่นดินไทย โดยจะจากแผ่นดินบ้านเกิดเมืองนอนไปนานนับปีปี ตะวันไม่อยากจะพบหน้าพวกเรือนแพ รวมทั้งไม่อยากเอาความอาลัยที่ตนมีอยู่ต่อศักรพีไปปรากฏออกมาต่อหน้าคนอื่นที่ไม่ใช่ตัวศักรพีและคุณใหญ่ ตะวันจึงคลุกอยู่แต่ในห้องของตนกับเอี้ยง คนสุดท้ายจากเรือนแพที่กลับไปตอนค่อนข้างดึกคือพร้อมมิตร ในความสลัวของแสงจันทร์เมื่อพร้อมมิตรจะจากไป ตะวันยังได้เห็นถึงใบหน้าและอาการสะอื้น ศักรพีเดินตามไปส่งถึงรถ ก่อนที่จะขึ้นรถ พร้อมมิตรหันไปซบที่หัวไหล่ของศักรพี แล้วพึมพำโดยมีศักรพีลูบผมอยู่ไปมา ตะวันไม่มีโอกาสจะได้ยินคำกล่าวของพร้อมมิตรที่กล่าวกับศักรพี เพราะมันเป็นการกระซิบสองต่อสอง โดยพร้อมมิตรอาจหาญเปิดเผยความในใจของตน เป็นการสารภาพว่าศักรพีคือที่รักของเธอ เช้าวันรุ่งขึ้นเกือบจะเรียกว่าทุกคนที่เรือนแพได้ไปรวมกันอยู่ที่สนามบิน เอี้ยง ตะวันกับเอี้ยงก็รวมอยู่ในกลุ่มนั้นด้วย แต่เลี่ยงออกไปยืนห่างๆ ศักรพียืนอยู่ท่ามกลางวงล้อมของญาติมิตรและเพื่อนฝูง ร่างสูงใหญ่ของเขาในชุดสากลสีน้ำเงินเข้ม พร้อมด้วยมาลัยดอกไม้สด คล้องคอเด่นอยู่กลางกลุ่มคน คุณใหญ่เลี่ยงออกมายืนข้างๆ ตะวันและเอี้ยง ศักดิ์ระพีคุยกับใครต่อใครอยู่ครู่หนึ่ง หันไปเห็นตะวันและเอี้ยงกับคุณใหญ่ ก็ผละจากกลุ่มไปหา ผมมีเวลาอีกห้านาทีเท่านั้น พี่ใหญ่มีอะไรจะเตือนผมบ้าง ขอให้ไปดีและปลอดภัย ขอบคุณครับ คุณศักดิ์ระพีคะ ตะวันเอ่ยด้วยน้ำเสียงปนสะอื้น อ้าว ยอแสง ทำไมวันนี้เรียกคุณศักดิ์ระพีล่ะ ปลดตำแหน่งอเล็กเสียแล้วเหรอ ยอแสงจะเก็บไว้เรียก เผื่อคุณศักดิ์ระพีเดินทางกลับค่ะ ในวันนั้น ยอแสงจะตั้งต้นเรียกอาใหม่ ฮ่าฮ่าฮ่า ก็ดีไปอย่าง ร้องไห้ทำไมหรือ ยอแสง ยอแสงจะต้องคิดถึงคุณศักดิ์ระพีแน่เชียวค่ะ คุณศักดิ์ระพีคิดถึงยอแสงบ้างนะคะ แน่นอน ถึงเมื่อไหร่จะส่งของมาให้ ฉันจำได้ยังไม่ได้ให้รางวัลเธอเลย ศักดิ์ระพีพูดยิ้มยิ้ม ตบหัวตะวันเบาๆ แล้วหันไปทางเอี้ยง นพดลก็เหมือนกัน ขยันเรียนเข้านะ และจะส่งของขวัญมาให้ เอี้ยง ทำตาแดง ไม่ตอบ ขณะนั้น พร้อมมิตรเลี่ยงจากกลุ่มเพื่อนฝูง มายืนข้างๆ สะกิดศักดิ์ระพีให้เดินห่างตะวัน เอี้ยงและคุณใหญ่พอสมควร แล้วกล่าวเบาๆ แบบกระซิบกระซาบ มีน้ำตาคลอหน่วย ฮึ มีอะไรหรือพร้อม อเล็ก อเล็กชอบฟังความจริงไหมคะ ชอบสิ ศักดิ์ระพีตอบ และมองพร้อมมิตรยังบอกไม่ถูก อเล็กต้องไม่มองดูพร้อมอย่างทุเรศ อเล็กต้องไม่ว่าพร้อมนะคะ ไม่ว่าหรอก พร้อมนอนร้องไห้มาสามคืนแล้วค่ะ ร้องไห้เรื่องอะไร บอกมาสิ เผื่อจะช่วยได้ ก่อนที่อเล็กจะบินไป พร้อมคิดถึงอเล็กค่ะ คิดถึง แล้วทำไมต้องร้องไห้ด้วยล่ะ ทำเป็นเด็กอย่างยอแสงไปได้นี่ อเล็กอย่ามองดูพร้อมในแง่ที่ว่า พร้อมเป็นผู้หญิงไม่ดีนะคะ ก็เรื่องอะไรล่ะ ร่ำไรอยู่ได้ เห็นไหม เขาประกาศให้ไปที่เครื่องบินแล้ว อเล็กขา พร้อมฝากหัวใจของพร้อมไปอยู่เมืองนอกกับอเล็กด้วยค่ะ พร้อมจะคอยอเล็กกลับ ขณะนั้น พนักงานประจำสนามบินของบริษัทการบินที่เรียกว่ากราวด์โฮสเตสส่งเสียงเรียกของเธอเตือนผู้โดยสารมาทางลำโพงเครื่องขยายเสียง ศักรพีผ่านไปที่คุณใหญ่กราบที่อกของพี่สาวต่างวัย แล้วหันไปตบหัวตะวันและเอี้ยงก่อนจะก้าวดุ่มๆตามผู้โดยสารคนอื่นๆไปในห้องทางเข้าสู่สนามบิน ทุกคน ยืนมองดูจนกระทั่ง ร่างของศักรพีลับกายเข้าไปในเครื่องบิน และรอจนกระทั่งเครื่องบินเคลื่อนออกไปสู่รันเวย์เร่งเครื่องอยู่ครู่หนึ่ง แล้วจึงแล่นไปด้วยความเร็วที่สูงขึ้นสูงขึ้นจนกระทั่งทะยานขึ้นสู่เวหา ลับหายไปทางขอบฟ้าด้านใต้ของสนามบิน จบบทที่สามสิบแปด